บทที่ 820 ความสัมพันธ์ระหว่างเผ่ามังกรและเผ่าฟีนิกซ์นั้นใกล้ชิดกันมากขึ้น และพวกเขามีความสอดคล้องกับโลกภายนอกเมื่อมีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มสัตว์ร้ายยักษ์เบฮีมอธ เพียงแต่ว่าเชื้อสายของเบฮีมอธแข็งแกร่งเพียงพอ ทุกคนจึงสามารถอยู่อย่างสงบสุข มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้และการล่มสลายของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลทำให้จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ต้องคิดเล็กน้อย เผ่ามังกรสูญเสียจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ และอ่อนแอจากผู้แข็งแกร่งที่สุดดั้งเดิม ในปัจจุบันตามการวิเคราะห์พลังการต่อสู้เพียงอย่างเดียว จักรพรรดิอสูรอมตะได้อันดับหนึ่ง รองลงมาคือจักรพรรดิปีศาจแยกนภา ความแตกต่างของความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ใหญ่มาก ถ้าเราอยากจะสู้จริงๆเรายังไม่รู้ว่าใครจะชนะ และตอนนี้ทุกประเด็นของความขัดแย้งอยู่ที่คริสตัลซิตี้ ฝ่ายเผ่าฟีนิกซ์ยังมีเผ่าฟีนิกซ์คริสตัลที่ไม่มีเมืองหลัก นอกจากนี้เผ่าฟีนิกซ์ยังมีจักรพรรดิมากถึงสองจักรพรรดิ หากพวกเขาต้องการต่อสู้สุดกำลังจริงๆ เผ่าฟีนิกซ์จะต้องมีมือบนแต่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เผ่าปีศาจฟีนิกซ์จะยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของเผ่ามังกร นี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเบเฮมอธอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นจักรพรรดิจึงเลือกสนับสนุนจักรพรรดิทมิฬทันที แม้ว่าเมืองคริสตัลไม่ต้องการถูกควบคุมโดยเผ่ามังกรต่อไป แต่ก็ไม่สามารถตกอยู่ในมือของเผ่าฟีนิกซ์ได้ ส่วนจักรพรรดิองค์อื่นๆที่เป็นเจ้าของเมืองหลักนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในสถานะรอดูสำหรับอาณาจักรเทียนยูซึ่งจะเป็นประธานในเมืองคริสตัลไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงโดยอาณาจักรได้ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ดังนั้นความสัมพันธ์ในปัจจุบันจึงอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนมาก ไม่มีใครมีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงที่จะชนะเมืองคริสตัลและตอนนี้ทุกคนอยู่ในภาวะที่ชะงักงัน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ได้เข้าหาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แยกนภาและเสนอให้เสนอการแต่งงานระหว่างเมืองแยกนภาและเมืองเคอรี่สำหรับเผ่าบีมอนนี้เป็นประโยชน์แน่นอน และไม่เป็นอันตราย เผ่าสัตว์ประหลาดนกยูงและเผ่าปีศาจฟีนิกซ์นั้นรู้จักกันในนามสองเผ่าที่ทรงพลังในท้องฟ้าและทั้งสองเป็นศัตรูเก่า ด้วยการสนับสนุนจากกลุ่มอสูรนกยูงและเหมยกงจื่อในอนาคตมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นจักรพรรดิปีศาจนกยูงรุ่นใหม่ ในเวลานั้นเมืองแยกนภามีพันธมิตรที่แข็งแกร่งของเผ่าเคอรี่และแม้ว่าเผ่ามังกรจะออกจากจักรพรรดิอีกครั้ง พวกเขาก็สามารถยืนหยัดต่อสู้กันเองได้ เหตุผลที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มอบให้ก็คือหวังว่าสัตว์ยักษ์บีมอนจะช่วยให้นายน้อยเมยอชำระเลือดของมนุษย์ให้บริสุทธิ์ เผ่าสัตว์อสูรบีมอนมีจักรพรรดิปีศาจแยกนภาแล้ว ภายใต้สถานการณ์นี้จินอันกัวต้องการเป็นจักรพรรดิและเขาจะถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากเผ่ามังกรและเผ่าฟีนิกซ์เมื่อพูดถึงการซักถามของจักรพรรดิ แต่เมืองเคอรี่ที่อ่อนแอไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ และได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว ความหมายของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์คือการช่วยให้เหมยกงจื่อทำความสะอาดสายเลือดมนุษย์โดยเร็วที่สุดและสนับสนุนให้เธอเป็นจักรพรรดิโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะครองตำแหน่งจักรพรรดิและไม่อนุญาตให้เผ่าพันธุ์ต่างประเทศ นอกทวีปนางฟ้าและอย่าให้กลุ่มสัตว์ประหลาดมาครอบครองที่นี่ โคลต้า เมื่อจักรพรรดิปีศาจคริสตัลสิ้นพระชนม์สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือตำแหน่งของจักรพรรดิผู้มีอำนาจ หรือตำแหน่งของจักรพรรดิผู้อ่อนแอสองคน จักรพรรดิหลายองค์กำลังใช้โอกาสนี้เพื่อพัฒนาตนเองเพื่อที่จะได้ครอบครองโชคเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ภายใต้การรับรู้ของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ดาวกำลังนำโชคส่วนนี้กลับคืนมา ดังนั้นณเวลานี้จึงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการใช้จักรพรรดิยึดบัลลังก์ และถ้าเหมยกงจือกลายเป็นจักรพรรดิและแต่งงานกับจิน อันกัวด้วยการสนับสนุนของเธอและจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ บางทีจินอันกัวจะสามารถอยู่รอดได้เมื่อจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ยังมีชีวิตอยู่ ในเวลานั้นจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็จะสนับสนุนเขาเช่นกัน วงวานของบีมอนจักรพรรดิอสูรผู้แยกสวรรค์จะสามารถมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในราชสำนัก นี่คือรากเหง้าของความยั่วยวนของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ เขายังบอกจินอันกัวความคิดทั้งหมดของเขาด้วย ไม่เช่นนั้นจินอันกัวในฐานะเจ้าเมืองแห่งการแยกท้องฟ้าผู้มีเกียรติจะมายังเมืองเคอรี่อันห่างไกลได้อย่างไร หลังจากที่ได้เห็นใบหน้าอันน่าทึ่งของเหมยกงจือในตอนนี้เขาก็ไม่มีแรงต่อต้านใดๆเลยและถึงกับตั้งตารอที่จะสิ้นสุดการแต่งงานครั้งนี้ ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา ขอโทษ เมื่อจินอันกัวกำลังคิดถึงข้อดีและข้อเสียของเรื่องทั้งหมด เสียงของเหมยกงจือก็ดังขึ้น จินอันกัวมองไปที่ใบหน้าที่สวยงามของเธอด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ในความเห็นของเขาเขาได้ให้ความจริงใจมามากแล้วในฐานะเจ้าเมืองแห่งแยกนภาและสถานการณ์ปัจจุบันในอาณาจักรเทียนยูนั้นซับซ้อนจะไม่ยุ่งได้อย่างไรในกรณีนี้มันยินดีที่จะอยู่และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเหมยกงจือไม่มีอะไรจริงใจมากไปกว่านี้ใช่ไหม อย่างไรก็ตามคำพูดต่อไปของเหมยกงจือทำให้ใบหน้าของจินอันกัวมืดลง เหมยกงจือกล่าวว่า ท่านเจ้าเมืองจินขอบคุณมากสำหรับการมาอย่างไรก็ตามฉันได้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญขององค์การแต่งงานแล้ว ไม่มีทางที่ฉันจะแต่งงานกับเมืองของคุณ ดังนั้นฉันจึงไม่อยากรอช้ามากเกินไปเวลาฉันอยากมาที่เมืองแยกนภากิจการก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ จินอันกัวขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า คุณรังเกียจไหมที่ฉันมีภรรยาแล้ว เหมยกงจือส่ายหัวและกล่าวว่า ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ฉันแค่มีความคิดของตัวเอง จินอันกัวกล่าวอย่างเฉยเมย ท่านเจ้าเมืองเหมยสถานการณ์บนแผ่นดินใหญ่ตอนนี้ค่อนข้างซับซ้อน คุณรู้ด้วยว่าเมืองคริสตัลว่างจากการล่มสลายของจักรพรรดิคริสตัลจักรพรรดิองค์หนึ่งเราไม่สามารถปราบปรามได้อย่างสมบูรณ์อีกต่อไป จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิริเชน เมืองคริสตัลอยู่ใกล้ศาลบรรพบุรุษและสามารถโต้เถียงกันได้ว่าฝ่ายไหนเป็นเจ้าของ ในกรณีนี้ประชาชนในประเทศของเราจักรพรรดิก็ประหม่ามากและเชื้อสายเบฮีมอธของเราเป็นครอบครัวที่เข้มแข็งด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานและเราหวังว่าจะใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่อให้ได้ทรัพยากรที่มากขึ้น ให้ได้ทรัพยากรที่มากขึ้น หากเราแต่งงานกันก็จะนำมาซึ่งผลประโยชน์โดยตรง คือการสามารถร่วมมือกันได้ดีขึ้น สิ่งที่คุณจะได้รับในอนาคตจะต้องด้วย มีส่วนได้ส่วนเสียที่เมืองเคอรี ยิ่งกว่านั้นคุณพ่อของข้าพเจ้าก็จะทุ่มสุดตัวเพื่อสนับสนุนท่านในฐานะจักรพรรดิและสนับสนุนจักรพรรดิในอนาคตของท่านในการซักถาม แม้กระทั่งก่อนที่จะสนับสนุนข้า คราวที่แล้วที่พ่อของฉันรายงานคุณ เหตุผลที่พ่อของฉันคัดค้านเป็นเพราะเลือดมนุษย์ของคุณ ถ้าเราแต่งงานกันปัจจัยนี้จะลดลงอย่างมากตระกูลของฉันมีวิธีลับที่สามารถขจัดสายเลือดที่อ่อนแอได้ มันจะทำให้คุณแปลงร่างได้อย่างสมบูรณ์และคุณยังสามารถช่วยให้คุณมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นได้ด้วยวิธีการลับของเผ่าของเรา ในอนาคตด้วยการสนับสนุนจากกลุ่มของเรา แม้จะไม่กี่ปีคุณจะมีโอกาสได้เป็นจักรพรรดิและกลายเป็นยุคใหม่ราชาปีศาจนกยูงหากเจ้าช่วยข้าในทิศตรงกันข้าม ข้าจะกลายเป็นจักรพรรดิพร้อมๆกันณเวลานั้นจะมีเจ้ากับฉันรวมทั้งพ่อของฉันและจักรพรรดิปีศาจเสือขาวพวกเราคือหนึ่งในสี่จักรพรรดิในราชสำนักมีสิทธิสูงสุดในการพูดและมีอำนาจควบคุมอย่างน้อยสามเมืองหลักแม้แต่ตระกูลมังกรและฟีนิกซ์ก็ยังตามหลังเรานี่มันสมบูรณ์แบบหรือไม่ เหมยกงจือกล่าวอย่างเคร่งขรึมตามกฎของศาลบรรพบุรุษดูเหมือนว่าไม่อนุญาตให้มีการแต่งงานระหว่างเมืองหลักถ้าเจ้าเมืองหลักแต่งงานกันจะมีผลกระทบอย่างมากต่อความสมดุลของศาลบรรพบุรุษ จินอันกัวกล่าวว่าสถานการณ์ปกติเป็นเช่นนี้เพราะจักรพรรดิไม่สามารถแต่งงานกันได้นี่เป็นกฎของศาลบรรพบุรุษอย่างไรก็ตามทั้งคุณและฉันไม่ใช่จักรพรรดิพวกเขาไม่ได้รับผลกระทบมากในเรื่องนี้ นอกจากนี้หากคุณไม่ทำก่อนเป็นจักรพรรดิเรายังสามารถรักษาความสัมพันธ์ของเราโดยการแต่งงานที่ซ่อนอยู่เราช่วยกันอย่างลับๆฉันสามารถสัญญากับคุณได้ว่าลูกในอนาคตของเราจะเป็นรุ่นต่อไปของเจ้าเมืองแยกนภานี้คือสิ่งที่ฉันสามารถให้ความจริงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันต้องบอกว่าความจริงใจของจินอันกัวนั้นเพียงพอแล้วเผ่าบีมอนให้ความสำคัญกับความบริสุทธิ์ของสายเลือดเป็นอย่างมากหากแต่งงานกับเหมยกงจือเด็กจะไม่ใช่สายเลือดบีมอนที่บริสุทธิ์อย่างแน่นอนภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะสัญญาว่าจะสืบทอดเมืองแยกนภา น่าเสียดายที่ไม่ว่าจะให้ความจริงใจสักเพียงใดเหมยกงจือจะไม่มีวันเห็นด้วยกับคำขอแต่งงานของเขา บทที่821ปฏิเสธท่านเจ้าเมืองจินฉันเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึงฉันหวังว่าเมืองเคอรี่และเมืองแยกนภาจะมีมิตรภาพที่ลึกซึ้ง อย่างไรก็ตามมิตรภาพนี้ไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการแต่งงานของฉันบอกตรงๆว่าฉันมีแฟนแล้วชนิดที่คงอยู่ตลอดไปดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็ไม่สามารถบรรลุความร่วมมือใดๆผ่านการแต่งงานของฉันได้อีกต่อไปนี่ไม่ใช่การแต่งงานที่ฉันหวังไว้เช่นกันขอโทษจริงๆ เหมยกงจือปฏิเสธอย่างถี่ถ้วนโดยไม่ลังเลเจ้าหญิงที่นั่งอยู่ข้างๆเธอขยับตาและต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่เธอไม่ได้พูดอะไร ในความเป็นจริงเมื่อจินอันกัวกล่าวถึงความเป็นไปได้และเงื่อนไขก่อนหน้านี้แม้แต่เจ้าหญิงก็ยังรู้สึกหวั่นไหวเล็กน้อย ใบหน้าของจินอันกัวทรุดโทรมเขาไม่เคยถูกปฏิเสธเช่นนี้ในชีวิตของเขาสำหรับผู้ชายการถูกปฏิเสธระหว่างเกี้ยวพาราสีถือเป็นการดูถูกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามมันก็ไม่แอตกออกเช่นกันและเขาพูดอย่างเคร่งขรึมถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะไม่พูดมากกว่านี้ถ้าเจ้าเมืองเหมยเปลี่ยนใจเขาจะติดต่อฉันได้อีกครั้งแต่สิ่งที่ฉันต้องบอกคุณนั่นคือเรื่องนี้ไม่ใช่ความประสงค์ของฉัน แต่เป็นคำแนะนำจากบรรพบุรุษของฉันและพ่อของฉัน สำหรับคุณหากคุณไม่สามารถแก้ปัญหาเลือดมนุษย์ของคุณเอง การซักถามของจักรพรรดิของคุณจะไม่สามารถทำได้ในอนาคต นกยูงอสูรไม่มีจักรพรรดิในตระกูลอีกต่อไปแล้ว ขณะที่เขาพูดเขาได้ยืนขึ้นแล้วและพยักหน้าให้เหมยกงจือก่อนจะหันหลังเดินออกไปโดยไม่รอให้เธอลุกขึ้นกล่าวคำอำลา จินอันกัวออกไปและรับภารกิจบีมอนของเขา ในวันแรกที่มาถึงเขาเพิ่งรับประทานอาหารกลางวันและเลือกที่จะจากไป ไม่มีการอ้อยอิ่งไม่มีการพัวพัน แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเมืองเคอรี่ไม่ได้รับมิตรภาพจากเมืองแยกนภา สิ่งที่เจ้าเมืองแห่งการแบ่งแยกสวรรค์และเหมยกงจือเจ้าเมืองแห่งครอบครัวพูดถึง มีเพียงพวกเขาและเจ้าหญิงเท่านั้นที่รู้ หลังจากส่งแขกที่ไม่ได้รับเชิญเหล่านี้ไปหาเหมยกงจือ เขาก็กลับไปที่คฤหาสน์เจ้าเมือง เมื่อมองไปที่เหมยกงจือที่ขมวดคิ้ว เจ้าหญิงก็ถอนหายใจแล้วกล่าวว่า ต่อให้เจ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธโดยตรงเลย สัตว์ยักษ์บีมอนมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและทรงพลังที่สุดก็จริง สามเผ่าพันธุ์หลักหนึ่งในนั้นคือขอบเขตที่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์สามารถบรรลุได้ แม้แต่จักรพรรดิก็อาจไม่ชัดเจนนัก ด้วยวิธีนี้ก็ยังอยู่ในอันดับที่สี่หากคุณสามารถได้รับการสนับสนุนจากการเป็นพันธมิตรดังกล่าวจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณและเมืองเคอรี่แม้ว่าคุณจะอาย แต่จริงๆแล้วคุณควรรักษาความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสงบกับจินอันกัว เหมยกงจือมองไปที่เจ้าหญิงถอนหายใจเบาๆและกล่าวว่า แม่ทูนหัวถ้ามันขออย่างอื่นฉันคงไร้ประโยชน์กับมันอย่างแน่นอน ฉันจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าการสนับสนุนของเมืองแยกนภาจะพาเราไปที่ใด แต่การแต่งงานไม่ใช่ถ้าฉันคลุมเครือและทำให้รู้สึกว่าอาจเป็นสามีของฉัน แล้วฉันจะยอมจ่ายให้ฉันอย่างเงียบๆได้อย่างไรถึงแม้ว่าจะต้องแลกด้วยเงินก็ตาม ใครกันที่จะปกป้องฉันเรื่องนี้ฉันจะไม่ลังเลใจฉันไม่ต้องการให้เกิดความเหินห่างระหว่างความสัมพันธ์ของฉันกับถังซาน ดังนั้นฉันต้องปฏิเสธมันฉันขอโทษแม่ฉันขอโทษสำหรับกลุ่มนกยูงของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้าหญิงมองดูเธออย่างลึกซึ้งและจู่ๆก็อดหัวเราะไม่ได้ เด็กโง่ไม่เป็นไรฉันแค่สงสารคุณเป็นเหมือนฉันจริงๆ คุณเป็นสมองของความรักด้วยตอนนั้นถ้าฉันไม่เป็นสมองแห่งความรักตำแหน่งของราชาปีศาจนกยูงซึ่งรอบนี้จะได้พ่อคุณ แล้วฉันล่ะทันใดนั้นก็มีเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น เหมยกงจือและการหรูหันไปมองสามีของพวกเขา นั่นคือเซียวเหอซึ่งปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาคนแรกของเมืองเคอรี่ที่สามารถเข้าและออกจากคฤหาสน์ของเจ้าเมืองได้ตามต้องการ พ่อพ่อกลับมาทำไม ฉันไม่รู้ว่าทำไมตั้งแต่เซียวเหอกลายเป็นมนุษย์ เหมยกงจือก็รู้สึกว่าเขาใกล้ชิดเขามากขึ้น เซียวเหอกล่าว ถังซานเป็นคนส่งฉันกลับมารู้ว่าเจ้าเมืองอยู่ที่นี่ในวันนี้ เขาขอให้ฉันให้คำแนะนำแก่คุณเขาไม่สามารถหนีจากสิ่งสำคัญในอนาคต เป็นยังไงบ้าง เหตุผลของการมาถึงของเจ้าเมืองจุดประสงค์ เหมยกงจือและเจ้าหญิงมองหน้ากัน เจ้าหญิงอดหัวเราะไม่ได้และกล่าวว่า เด็กคนนี้ถังซานจะไม่มาด้วยตัวเอง และภรรยาของเขาจะถูกพาตัวไป เซียวเหอตกตะลึง เจ้าหมายความว่าอย่างไรเจ้าเมืองแห่งสวงสวรรค์มาที่นี่ เพราะเขาขอแต่งงานหรือ ศาลบรรพบุรุษอนุญาตหรือไม่ เขาฉลาดแค่ไหนคำพูดของเจ้าหญิงทำให้เขาเข้าใจเจตนาของเจ้าเมืองแห่งสวรรค์ในทันที เหมยกงจือโอบแขนขององค์หญิง แม่คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรใครเป็นภรรยาของเขา เจ้าหญิงหัวเราะและพูดว่า โอ้เมื่อกี้ฉันไม่รู้ว่าใครอยู่ที่นี่จนตาย อะไรนะทำไมฉันไม่ยอมรับถังซานก็น่าสงสารเหมือนกัน เซียวเหอส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ อย่าเพิ่งสร้างปัญหาตอนนี้บอกฉันเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะ ฉันจะคิดเกี่ยวกับมัน จากนั้นเหมยกงจือก็บอกเสี่ยวเหอถึงกระบวนการทั้งหมดของการมาถึงของจินอันกัวในวันนี้และการสนทนากับเขาโดยไม่ละเว้น เสี่ยวเหอตั้งใจฟังอย่างจริงจังและถามคำถามสองสามข้อ หลังจากฟังคำบรรยายของเหมยกงจือ เขาก็ตกอยู่ในความคิดลึกล้ำ หลังจากนั้นไม่นานเซียวเหอก็เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เรื่องนี้ไม่ง่ายจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่แยกท้องฟ้า นี่น่าจะเป็นข้อตกลงระหว่างพวกเขา ก่อนที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์จะมากที่สุด คัดค้านการซักถามของคุณตอนนี้ แต่ฉันหวังว่าคุณจะกลายเป็นจักรพรรดิในไม่ช้า ทัศนคติที่ตรงกันข้ามนี้ก่อนและหลังจะต้องเป็นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้น เหมยกงจือกล่าวว่า จากที่จินอันกัวพูดฉันหวังว่าฉันจะสามารถแข่งขันเพื่อโชคได้ดีขึ้น เซียวเหอกล่าว สิ่งนี้สำคัญมากและควรเป็นสาเหตุที่แท้จริงสำหรับจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ ปล่อยให้เจ้าเมืองสวรรค์สปลิตมาขอญาตจะช่วยได้หลายจุดประสงค์แน่ถ้าทำได้จะช่วยได้อย่างแน่นอนนางฟ้ารวบรวมโชคของพวกเขา ข้อดีคือหลังจากที่คุณได้เป็นจักรพรรดิในอนาคต โชคของอาณาจักรเทียนหยูจะเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ถ้าจินอันกัวกลายเป็นจักรพรรดิด้วยก็จะแตกต่างกัน จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ควรจะสามารถเพื่อรวบรวมคนให้มากขึ้น โชคดีต้องมีข้อกำหนดเบื้องต้นในการสนับสนุนจินอันกัวเพื่อขอแต่งงาน คาดว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์แห่งการแบ่งแยกจะตกลงกัน หากการแต่งงานประสบความสำเร็จพวกเขาจะรักษาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันในอนาคต พ่อและลูกของพวกเขาบวกคุณทั้งคู่จะสนับสนุนจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จากมุมมองของศาลบรรพบุรุษ มันสามารถแก้ปัญหาสายเลือดมนุษย์ของคุณ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดบางทีอาจมีอย่างอื่นวัตถุประสงค์ และการต่อต้านของคุณก็ไม่เป็นอันตรายต่อจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก่อนอื่นให้สัตว์บีมอนยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของเรา ในอนาคตจะเป็นการดีสำหรับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ที่จะโจมตีคุณ แต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะปล่อยมันไปเขาจะต้องเอะอะกันในภายหลังอย่างแน่นอน เหมยกงจือตกตะลึงครู่หนึ่ง ข้าได้รุกรานเมืองแยกนภาแล้วเขาจะทำอะไรอีก เสี่ยวเหอกล่าว มีเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการสนทนาของเราตอนนี้ คุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร เหมยกงจือส่ายหัวสักครู่เธอนึกไม่ออกจริงๆว่ามันเป็นเพราะอะไร เซียวเหอกล่าวว่า เงื่อนไขเบื้องต้นนี้คือคุณเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นจักรพรรดิในหมู่มอนสเตอร์ทุกเผ่าในวันนี้ เหมยกงจือประหลาดใจ เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นจักรพรรดิ เซียวเหอพยักหน้าและกล่าวว่า ก่อนอื่นไม่มีจักรพรรดิในครอบครัวของฉัน คุณสอบปากคำได้สำเร็จอีกครั้งและคุณเป็นเจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรี่ สิ่งนี้ทำให้คุณได้เปรียบโดยธรรมชาติในการซักถามเกี่ยวกับจักรพรรดิในอนาคต ตอนนี้สิ่งเดียวที่คุณสามารถทำได้กับคุณคือหนึ่งคือการที่การฝึกฝนของคุณเองสามารถเข้าถึงระดับจักรพรรดิได้หรือไม่และอีกอย่างคือสายเลือดมนุษย์ของคุณปัญหาหลังใหญ่ที่สุดคือศาลบรรพบุรุษจะไม่อนุญาตให้มีสายเลือดมนุษย์กลายเป็นจักรพรรดิ อย่างไรก็ตามตราบใดที่ปัญหาทั้งสองนี้ได้รับการแก้ไข จะกลายเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณที่จะเป็นจักรพรรดิ อย่างน้อยมีจักรพรรดิสองสามองค์จะคัดค้าน ด้วยวิธีนี้คุณสามารถเป็นจักรพรรดิได้ในเวลาที่สั้นที่สุดสำหรับราชสำนักและอื่นๆอีกมากมายเล็กลงเพื่อรวมโชคให้กับอาณาจักรเทียนยู